สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับมอสนะครับกับช่อง The Exclusive Motors นะครับวันนี้ผมก็มีรถมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วนะครับ เป็น 2 คันที่อยู่ด้านข้างผมนี่เองเป็น NISSAN NP 300 นะครับปี 18 ปี 19 เท่านั้นเอง ต้องบอกเลยว่ารถ 2 คันนี้สวยมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆ อะไรมานำเสนอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และท่านก็จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆนะครับผมหรือท่านไหนที่สนใจก็ฝากเบอร์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ตามผมมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้เป็น NISSAN NP 300 2.5 Cab นะครับเป็นรุ่น E นะครับผมคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้สวยแค่ตัวรถนะครับ ป้ายทะเบียนเนี่ยต้องบอกเลยว่าท่านไหนที่ได้รถคันนี้ไปได้ป้ายนี้ไปด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าป้ายนี้ตอนที่ได้มาโอ้โหยากมากๆนะครับ ถ้าใครเคยล็อกเลขเนี่ยจะรู้เลย ดีไซน์ของตัวรถนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยได้กระจังหน้าที่ตกแต่งมาใหม่นะครับผมโลโก้นิสสันสีแดงไฟนะครับผมนี่รับมาถึงด้านข้างเลยตรงแก้มรถเลยนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผมคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม ถัดมามาดูด้านข้างนะครับล้อนะครับได้มาเป็นล้อแม็กนะครับผมคันนี้เนี่ยจะเป็นขอบ 16 เลยนะครับหน้ายางอยู่ที่ 205 R16 เลยนะครับด้านข้างนะครับตรงนี้จะมีไฟเลี้ยวตรงแก้มด้านข้างของตัวรถด้วย กระจกมองข้างเนี่ยจะได้เป็นสีโครเมียมเลยนะครับ ที่เปิดประตูตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับจะให้ตัดกับสีของสีบรอนซ์เงินสีตัวรถนั่นเอง คิ้วกันศาสตร์ตรงนี้เนี่ยติดมาจากตั้งแต่ออกศูนย์บริการเลย และที่สำคัญเจ้าของเนี่ยให้ความใส่ใจดูแลรักษารถดีมากนี่ติดกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับ ถัดมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ใช้น้อยจริง ๆ เลขไมล์เนี่ยอยู่แค่ 20,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับ 20,000 หลักร้อยด้วย ดูได้จากแม็กไลเนอร์เลยนะครับ ก่อนที่เราจะดูเนี่ยดูด้านท้ายก่อนนี่ดูไฟท้ายของเขานะครับ ไฟท้ายของนิสสันเนี่ยออกแบบมาได้สวยงามมากนะครับ มีไฟเบรกไฟหรี่ต่างๆ อยู่ตรงนี้หมดครบเลย และที่สำคัญมีกล้องมาให้ด้วยนะครับ ส่วนแม็กไลเนอร์นะครับ เงางามใหม่กิ๊กเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้มาจากศูนย์บริการมาจากโรงงานเลยนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยแทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลย เป็นรถปี 18 ที่สวยงามมากๆนะครับน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านเครื่องยนต์ก่อนที่จะไปเจาะลึกภายในกันก่อนนะครับผมเครื่องยนต์ของ NISSAN NP 300 คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 2.5 นะครับผมต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเดิมๆโรงงานเนี่ยมายังไงสภาพรถวันนี้ยังใหม่อยู่เลยนะครับไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ Mark QC ตำแหน่งต่างๆเดิมๆโรงงานมาแบบนี้เลยนะครับเราไม่ได้มีการดัดแปลงหรืออะไรเลยซึ่งต้องบอกว่าเจ้าของเนี่ยดูแลรักษาดีมากนะครับและที่สำคัญรถใช้น้อยมากๆดูจากสภาพดูจาก body นี่ดูตรงนี้ก็ได้ครับแผงกั้นความร้อนตรงนี้ยังใหม่อยู่เลยนะครับขอบยางต่างๆอยู่ครบเลยมีสติกเกอร์มอกนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลยครับไฮไลท์ของคันนี้นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับผมคันนี้นะครับพอได้เข้ามานะครับผมต้องบอกเลยว่า เป็นห้องโดยสารที่กว้างมากนะครับหน้าจอวิทยุนะครับผม นี่มีกล้องถอยหลัง มีวิทยุต่างๆเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้เลย ไฟฉุกเฉินอยู่ตำแหน่งตรงกลางต้องบอกเลยว่าถนัดมากๆและที่สำคัญช่องแอร์ปรับอุณหภูมิอยู่ตรงนี้และช่องแอร์ออกแบบมาองศาเนี่ยให้เหมาะกับการใช้งานเลยอุณหภูมิเนี่ยเย็นมากๆและที่สำคัญ ตรงเก็บสิ่งของต่างๆเนี่ยมีให้เยอะมากๆและมี power outlet อยู่ตรงนี้ ซึ่งต้องบอกว่า NISSAN เนี่ยเป็นค่ายเดียวนะครับที่ให้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกได้เยอะมากๆ power outlet เนี่ยมีทั้งหมด 3 จุดเลย ก็จะมีอยู่ตรงที่พักแขนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีด้านหน้าตรงแผงคอนโซลตรงนี้ด้วยบอกเลยว่าเยอะมากๆ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 409,000 บาทเท่านั้นเอง ใช่ครับ 409,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถปี 2018 ท่านไหนที่สนใจเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ เบาะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ที่นั่งสบายมากๆนะครับผมรู้สึกเนี่ยสัมผัสได้เลยนะครับว่านั่งสบายมากๆ เกียร์นะครับนี่ดูเกียร์ใหม่มากๆเลย สวยงามมากๆเป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ ตรงนี้ด้านหลังเบาะผู้โดยสารด้านหลังได้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับ นุ่มๆเลย พนักพิงได้เป็นผ้ากำมะหยี่นั่งสบายมาก เดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปกันได้เลยครับผม คันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้เป็นปี 2019 นะครับ รถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงเช่นเดียวกันนะครับ ดีไซน์เนี่ย ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย แต่ที่สำคัญนะครับ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ตรงขอบตรงนี้นะครับจะเป็นโครเมียมเลย ถัดมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างคันนี้ก็เป็นล้อแม็กขอบ 16 เช่นเดียวกันนะครับ การดีไซน์ต่างๆเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันเลย เพราะเป็นรถรุ่นเดียวกันแต่ต่างกันคนละปี คันนี้ปี 2019 ก็ยังได้กระจกมองข้างที่เป็นโครเมียมนะครับ ที่เปิดประตูเนี่ยก็ยังเป็นโครเมียมเลย ด้านหลังตรงนี้เนี่ยมีการ์ดที่จะป้องกันไฟท้ายให้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เจ้าของเดิมเนี่ยก็ดูแลรักษารถเช่นเดียวกันเพื่อเป็นการป้องกัน ตรงนี้เขาก็ติดตั้งมาให้เลย แล้วก็แอบซิ่งนิดนึงนะครับ นี่เพื่อความสวยงามนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้เจาะหรือว่าดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใส่รูเดิมกันชนท้ายนะครับที่เป็นการตกแต่งให้สวยงาม มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น E นะครับผมของ NISSAN NP300 นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น 2.5 นะครับเทอร์โบเช่นเดียวกัน คันนี้เดี๋ยวผมพาเจาะลึกด้านในกันเลยนะครับ ด้านในของรถคันนี้นะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่เหมือนกันครับผม ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ภายในเนี่ยสวยมากๆเลย ดูจะได้จาก เม็ดอาร์คนี้บอกเลยว่าชัดมากลึกมากนะครับ ไม่มีการทำสีหรือมีการชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถของเราทุกคันเราการันตีคุณภาพนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรามีการตรวจเช็คทั้งหมด 3 ขั้นตอนเลย เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ รายละเอียดเบื้องต้นของเจ้ารถ 2 คันนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยของรถ 2 คันเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลย แตกต่างกันแค่ปีเท่านั้นนะครับผม และท่านไหนที่สนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ทางเราก็ได้มีการรีวิวนะครับอยู่ใน YouTube ไปแล้ว ท่านไหนสนใจก็ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ The Exclusive Motor นะครับพิมพ์เข้าไปใน YouTube ได้เลย และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถ NISSAN NP300 2 คันนี้นะครับ เป็นรุ่น E นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ปีใหม่ไมล์น้อยและราคาเนี่ยถูกที่สุดแล้วนะครับ กับรถในประเภทเดียวกันนะครับ ถ้าเทียบกับหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยผมบอกเลยว่านิสสันเป็นรถที่คุ้มค่าต่อการใช้งานมากราคาก็ไม่แพงนะครับ รถก็สวยนะครับ และที่สำคัญเจ้าของมือเดียวประวัติดีแน่นอน ราคา 2 คันนี้นะครับอยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านไหนที่ดูไลฟ์ครั้งนี้อยู่นะครับ เอาไปเลยครับ 49,000 บาทนะครับ ท่านทักเข้ามาได้เลยหรือฝากเบอร์ติดต่อไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย เราจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะครับผม รถทุกคันนะครับเราคัดสรรมานะครับด้วยขั้นตอนทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะครับ ก็จะมีทางทีมงานของ The Exclusive Motor นะครับที่จะคัดสรรรถสวยๆ ดีๆ มีคุณภาพเนี่ยเข้ามาวางจำหน่าย และขั้นตอนที่2นะครับเราก็มีบริษัทตรวจสอบสภาพตัวรถนะครับจากบริษัท Goo Inspection จากประเทศญี่ปุ่นเลย มาตั้งสำนักงานอยู่ที่บริษัทเราเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะตรวจสอบทั้งหมด 344 จุดกันไปเลย และขั้นตอนที่ 3 นะครับเพื่อความอุ่นใจในการใช้งานของท่านลูกค้านะครับ เราก็จะนำเข้าศูนย์บริการก่อนส่งมอบให้ทุกครั้งนะครับ เพื่อความอุ่นใจให้กับลูกค้าใช้งานได้ยาวๆเลย โปรโมชั่นสำหรับ 2 คันนี้นะครับ เอาไปเลยครับผมออกรถ0 บาทนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลย ท่านไหนเนี่ยสนใจไม่ควรพลาดนะครับ ราคา 49,000 บาท ออกรถ0 บาทได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม หรือใครที่กังวลเป็นแม่ค้าอยากได้รถไปใช้งานทักเราเข้ามาครับ เรายินดีครับผมเราช่วยได้ทุกเคสนะครับ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ รถ 2 คันนี้นะครับ ไม่ทราบว่าท่านไหนเนี่ยที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ ก็ไม่ควรพลาดโปรดีๆ ราคาดีๆ แบบนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมมอสและทาง The Exclusive Motor นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยผมมีรถคันไหนจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนี่ยก็ติดตามกันไปได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับสำหรับวันนี้ผมมอสสวัสดีครับ